สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำมะเขือยาวชุบแป้งทอดกันครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นมะเขือยาวครับล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำเตรียมรอไว้นะครับ แป้งทอดกรอบ ไข่ไก่ แล้วก็น้ำเปล่าครับก่อนอื่นก็ให้เราผสมแป้งชุบทอดเตรียมรอไว้ก่อนเลยนะครับ ก็แป้งทอดกรอบครับ เสร็จแล้วก็น้ำเปล่าครับวันนี้ผมจะตวงให้ดูเลยนะครับ จะได้ ทำตามกันได้ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็ คนผสมให้แป้งทอดกรอบกับน้ำละลายเข้ากันดีก่อนนะครับสำหรับสูตรนี้ครับเราจะทำมะเขือยาวที่ชุบแป้งทอดแบบกรอบนอกแล้วก็ยังนุ่มในนะครับ หน้าตาก็ดูน่ารับประทานด้วยนะ นี่ข้นไปนิดนึงครับ เพิ่มน้ำหน่อย ตอนแรกนี้เราต้องคนให้แป้งกับน้ำเข้ากันดีก่อนนะครับ ให้กลายเป็นแป้งเหลวๆก่อนเลยนะ นี่ครับ พอเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ ความข้นหนืดประมาณนี้นะครับเนี่ย ข้นๆหน่อยครับ ไหลเป็นสายได้ แล้วก็ขั้นตอนนี้ครับ ใครต้องการจะปรุงรสชาติสามารถปรุงลงไปได้เลยนะครับ แต่ผมชอบทานแบบมะเขือยาวแบบชุบแป้งทอดกรอบๆหวานๆครับ ก็จะไม่ปรุงเพิ่มนะ ก็ ไข่ไก่ครับ ตอกใส่ลงไปได้เลย แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ ให้แป้งกับไข่เข้ากันดีเลยนะ เราผสมแป้งให้เข้ากันดีก่อนครับ ก่อนที่เราจะใส่ไข่ นี่จะเป็นเทคนิคครับ ทำให้ เวลาที่เราผสมไข่ลงไปแล้วมันจะคนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ แป้งจะไม่จับเป็นก้อนๆนะ นะครับ ได้เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็มะเขือยาวครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็นำมาหั่นได้เลยครับ เวลาหั่นให้เราหั่นชิ้นค่อนข้างหนาหน่อยนะครับ สักประมาณ1เซนนะครับ ให้ได้ความหนาประมาณนี้ครับ เวลาที่เราทอดจะได้กรอบนอกแล้วข้างในยังนุ่มหวานอร่อยอยู่ครับ แล้วก็หั่นนี่หั่นกลมอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะหั่นเฉียงก็ได้นะ ตามความชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา นำมะเขือยาวครับใส่ลงไปในแป้งที่เราเตรียมเมื่อสักครู่เลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปแช่น้ำเกลือนะครับสำหรับมะเขือยาว เพราะว่าเกิดเราไปแช่น้ำเกลือแล้วอ่ะตัวแป้งมันก็จะไม่ค่อยเกาะกับมะเขือยาวครับ ใส่ลงมาเสร็จก็คลุกกับแป้งให้ทั่วก่อนครับ มะเขือจะได้ไม่ดำนะครับ ให้แป้งเคลือบไว้เลย นี่ก็หั่นใส่ให้ได้ปริมาณตามที่เราต้องการเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทอดกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ เวลาทอดก็ใช้น้ำมันพอประมาณนะครับ ให้ทอดได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ดูน่าทานขึ้นครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่ครับ วิธีการเช็คง่ายๆเลยครับ ก็ลอง หยดแป้งลงไปดูครับ เนี่ยแป้งเดือดฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยแปลว่าร้อนจัดได้ที่แล้วครับ ก็ให้เรา นำมะเขือที่เราชุบแป้งไว้ครับ ลงไปทอดได้เลยนะ ตักเอาหรือหยิบเอาเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะ คลุกกับแป้งให้ทั่วๆครับ แล้วก็ ใส่ลงไปทอดได้เลยครับ เวลาวอร์มกระทะน้ำมันเราใช้ไฟกลางๆพอนะครับ อย่าใช้ไฟแรงเกินนะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนครับ เวลาทอดก็เช่นกันครับ ทอดด้วยไฟกลางๆนะครับ พอไฟแรงเกินเดี๋ยวพอลงปุ๊บเหลืองเลยแล้วก็ยังไม่กรอบดีครับ ใส่ไปแล้วก็ปล่อยไว้สักครู่นะครับ ยังไม่ต้องรีบไปคนนะครับ รอให้แป้งเขาเซ็ตตัวดีก่อนนะ ชิ้นไหนลงแรกๆนี่เริ่มเสร็จก็ พลิกกลับดูได้เลยครับ พอแป้งเริ่มออกเหลืองหน่อยๆก็กลับด้านได้เลยนะครับ สูตรนี้จะทอดง่ายครับ เพราะว่าเวลาที่เราทอดเสร็จแล้วน้ำมันจะไม่ดำหรือเสียเลยนะครับ ถ้าเกิดปกติแล้วเวลาเราทอดมะเขือยาว ถ้าเกิดเรา ผสมแป้งไม่ดีครับ มันจะทำให้น้ำมันเสียได้ง่ายเลยครับ ทอดไปแล้วน้ำมันดำนะ สูตรนี้ครับ ทั้งกรอบอร่อยแล้วก็น้ำมันไม่เสียด้วย ทอดง่ายมากครับ แป้งก็จะเกาะกับมะเขือยาวได้ดีเลยนะครับเนี่ย ดูกรอบดูน่าทานมากครับ พลิกกลับให้ทั่วเลย นะครับ พอแป้งสุกเหลืองกรอบได้ทั้งสองด้านก็ใช้ได้แล้วครับเลย ให้เรานำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะครับ แล้วก็ตักเศษแป้งออกให้หมดด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ทอดต่อเนื่องให้ได้ปริมาณตามที่เราต้องการเลยนะครับ สังเกตดูสีของน้ำมันนะครับ สีน้ำมันจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าทอดมะเขือยาวแล้วน้ำมันจะดำครับ และสำหรับแป้งที่เหลือครับ อันนี้ปกติสูตรนี้จะทอดได้ประมาณ 3-4 ลูกนะครับ แต่เกิดเราผสมแล้วแป้งเหลือเงี้ยเราสามารถเก็บแป้งไว้ได้ครับ เราก็แช่ตู้เย็นไว้ วันหลังจะทอดก็นำออกมาทอดได้เลยครับ เก็บได้ 2-3 วันนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ทอดให้ได้ความเหลืองกรอบแบบที่เราต้องการเลยนะครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มะเขือยาวชุบแป้งทอดครับ สีเหลืองสวยงามดูน่ารับประทานมากครับ มะเขือก็สีสวยด้วยนะ ไม่ดำด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะ นี่เลย มะเขือยาวแบบจะกรอบนอกนุ่มในครับอันนี้จะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เวลาเราทำมะเขือยาวทอดครับ เพราะว่า ตัวด้านในเขาจะมีความชื้นเยอะนะ ตรงกลางมันจะนิ่มหน่อยแต่ว่าข้างๆจะกรอบอร่อย นี่เลย สิ นุ่มน่าทานมาก ชิมดูนะครับ มะเขือยาวก็นุ่มแล้วก็หวานดีมากๆครับ แป้งก็ฟูกรอบอร่อยดีมากเลยครับ อันนี้จะทานเปล่าๆเป็นของว่างทานเล่นก็ได้ครับ หรือว่าจะทานกับข้าวจิ้มกับน้ำพริกนี่ก็อร่อยแล้วก็เข้ากันสุดๆไปเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ